การดำเนินงานตามกลยุทธ์สู่โรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 1,017 คน ครูผู้สอนจำนวน 46 คน บริหารงานโดย นายณัฐเลื่อนยศ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 2 คน ได้แก่ 1. นางสาวเตือนใจรักษาบุญ 2. นายเจษฎาวุฒิสิริ ปรัชญาการศึกษาของโรงเรียน วินัยดี วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย วิสัยทัศน์ มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้และบริหารจัดการพัฒนานักเรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ พันธกิจ 1. ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม 3. ส่งเสริมเพิ่มโอกาสและให้บริการทางการศึกษาอย่างเสมอภาค 4. ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. พัฒนาระบบการบริหารเน้นความร่วมมือทุกภาคส่วน อัตลักษณ์ แต่งกายสะอาด มารยาทเรียบร้อย กลยุทธ์ของโรงเรียน ในการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติเพื่อเป้าหมายคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ได้ดำเนินการดังนี้ ได้ร่วมกับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหานำผลการดำเนินงานที่ผ่านมาปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ซึ่งประกอบด้วย 5 กลยุทธ์ ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน กลยุทธ์ที่ 2 ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 การสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมในการเข้าถึงบริการการศึกษา กลยุทธ์ที่ 4 ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงตามแนวทางของศาสตร์พระราชา กลยุทธ์ที่ 5 ส่งเสริมระบบบริหารจัดการและส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การดำเนินงานตามกลยุทธ์สู่โรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ โรงเรียนได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถและเต็มศักยภาพ ยกระดับคุณภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีศึกษา จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่เอื้อและสนับสนุนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ได้แก่ โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โครงการสเต็มศึกษา โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา โครงการพัฒนาหลักสูตร โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการพัฒนาบุคลากร สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี